เดี๋ยวกัน เฮียโทรศัพท์เฮียเปียกมาแล้ว
ก็มาอยู่บนสะพานแล้วนะครับ เราก็สังเกตสี ซุ้มที่เราเลือกเอาไว้
ลำธารของที่นี่นะครับเกิดจากการล้นออกมาจากเขื่อนแม่สรวยนะครับ คล้ายๆพวกสปริงเวย์ เป็นลักษณะของน้ำที่ล้นออกมา แล้ว ไหลออกมาเป็นลำธาร ซึ่งมันก็เกิดเป็นคุณสมบัติใหม่นะครับ นั่นก็คือใส ตื้นแล้วก็ไหลแรง นี่มันจะเป็นลักษณะแบบนี้เลย มันไหลออกมาจากตรงนู้นเนี่ยมันจะไหลมาเนี่ยแล้วก็มาไหลเป็นลำธาร และแต่ละซุ้มเนี่ยเขาก็จะมีวิธีแยกนะครับทำให้แต่ละซุ้มเนี่ยมีความแตกต่างกันนั่นก็คือใช้วิธีแยกโดยการใช้สีของแพอย่างเช่นตัวนี้ก็เป็นแพชมพูก็คือเป็นซุ้ม ที่มีแพสีชมพู สร้างความแตกต่างนะครับ แล้วแต่ละซุ้มเนี่ยก็จะมีการบริการเรื่องของอาหารราคาที่แตกต่างกันออกไป อย่างวันนี้นะครับเราได้จองแพที่เป็นสีเหลืองเอาไว้นะครับ เราก็มาถึงเนี่ยเราก็มาดูว่า เอ๊ะตรงไหนคือธงของสีเหลือง ซึ่งเราคิดว่าเราน่าจะเจอแล้วก็คือธงมาอยู่ตรงนู้น เป็นบรรยากาศที่แพเปียกแม่สรวยเนาะมีหลายสีเลยแต่วันนี้เราจองสีเหลืองเดี๋ยวจะลงซุ้มเหลืองกัน ต้องระวังหน่อยนะ เพราะว่ามันลื่นแล้วก็ชัน เย็นมาก เย็นมาก เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศซุ้มอื่นๆกันนะครับ สมาชิกของเราเริ่มมากันแล้วสวัสดีครับใส่ชุดดำมาเหรอเนี่ย แล้วคนนี้อะไรครับเนี่ย
แล้วเฮียอีกคนนึง ทีมดำค่ะ
ทีมดำ อันนี้ทีมดำนี่มาจากไหนนะครับเนี่ย
มาจากในเมืองครับ
ในเมืองว่าเป็นคนในเมืองเหรอ
เฮีย เอาใหม่เลยคัดคัดคัด
คัดคัดโอเค ซาลอนเหรอ น้ำเปล่า ชนชนชนเจอ อันนี้นะครับชาเขียว ต่อต้านอนุมูลอิสระ น้ำเปล่า อ๋อ ชาบู ไม่มีชาบูเหรอ ไม่มี
ก็อร่อย
ข้าวผัดก็อร่อย อุ้ยมาแล้วมาแล้วข้าวผัด อ่า วิธีการเอาแพลงแล้วก็แพขึ้นนะครับ จะทำที่สไลเดอร์ลงไปแบบนี้ นี่วิธีผูก
เฮียไปแล้วเฮีย
วิดีโอถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
เดี๋ยวกัน เฮียโทรศัพท์เฮียเปียกมาแล้ว เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนพี่นะ
โอ้ my god ว้าว ทางเขาก็ไม่มีน้ำนะครับ ทางเราก็ไม่มีน้ำคือตอนนี้ไม่เหลืออะไรแล้ว เอ้ยเอ้ย เอ้ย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 โอ้คู่แตกเลย ไปแล้ว ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ โอ้โหเพียบเพียบ ตอนขากลับเขาก็จะเอารถ กระบะมารับเราแบบนี้เขาก็จะเอาโฟงยูขึ้นไปก่อน แล้วเดี๋ยวเราก็จะ ขึ้นตามอ่า เดี๋ยวน้องขึ้นก่อนเลยฮะ อ๋อมีบันไดให้ขึ้นด้วย อ่า เย้ ข้างหน้าเลย ที่เราไปมานี่ประมาณกี่กิโลครับ
สามกิโลถึงพอเนี่ย
แอร์ซุ้มหนึ่งอ่ะเขาได้กี่รอบลุงรู้ไหม
โอ้มันราวสามสิบสี่ห้าสิบอย่างพวกเบอร์เนาะ
อ๋อ บางซุ้มได้วันหนึ่งถึงสี่สิบรอบเลยนะครับ ลงทีละคนนะฮะ โอ้โห ต้องกระโดดลง ยังไงฮะยังไง ยังไงฮะน้องไม้อย่ากระโดดนะเลยนะ น้องไม้เลยนะ เกาะแขนไว้เออ เรามาเท่าไหร่
แปดร้อย
แปดร้อยแปดร้อย
มาจำสามร้อย แล้วก็ซุ้มอีกสองร้อย
รวมเป็นหนึ่งพัน
ใช่
นั่งได้กี่คน
แต่ว่านั่งได้หกถ้ามาเพิ่มก็คนละร้อยยี่สิบ
มีอีกแบบนะก็คือเช่าห่วงยางแล้วก็ลอยเล่นนี่